ก็ปะชาชีสมาลองกัน นี่ร้านดังใน TikTok นะ ดีไซน์อะไร ดีไซน์อะไรมีหลายน้ำ
ราคาชีส
เอาชาเนาะ ชาชีส
เอาอันไหน
นี่ไง ก็เอาเมนูที่เขาดังนี่แหละชาชีส
ไม่เอาอันนี้เหรอ
อ๋อ อ๋อ มีหลายแบบใช่ไหม
อันนี้มันมีชีสขูด
มีชาใต้ ชาใต้ชีส ชาใต้วิปครีม โอเค ชาใต้ชีส ชีสขูด
อ่า
มีหลายแบบ มีชาเขียวด้วยนะ นี่เหมือนกัน อ่าชีสพูนพูนชีสเยอะมาก ว้าว น่ากินฝุดฝุดโอ้ my god
มันจะคว่ำแล้วน่ะ
เป็นไง ตกตะลึง <laughs> ตายแล้วถือดีๆนะ เอาหลอดใส่เลย อ่ะชิมก่อน ชิมชาชีสก่อน คือน่ากินมากทุกคนนี่
ชิมชิม
ขอถ่ายอีกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ ชิมชิมชิมหนูชิมก่อนแล้วให้พ่อชิมต่อ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ชีสเค็ม
ชีสเน้นเน้นชีสเน้นเน้น
ชีสมันก็เค็ม
ชาเย็นอร่อย
อะไรนะ
ชาเย็นอร่อย
เออติดใจอะสิ ต้องกินคู่กันชีสด้วยวิปครีมด้วย ชาเย็นด้วย นี่ อร่อยเนาะ เกี๊ยวทรงเครื่องโคตรเกี๊ยว โอ้โหเขามีนี่ หมูไส้กุ้งสดสี่ชิ้นห้าสิบหมูไส้กุ้งสดเก้าชิ้นหนึ่งร้อยแล้วก็กุ้งล้วนหกชิ้นหนึ่งร้อยโอ้ ต้มกันสดๆแบบนี้เลยนะนี่ปั้นสดๆต้มสดๆเอาแบบพร้อมกินเลยนะคะ
ใส่ให้หนูด้วยใส่หมดเลย
นี่ ขอบอกว่าซอสเขาคือแบบว่าไม่เปรี้ยวไม่เค็มเนาะคือกำลังดีอะเนาะส่วนน้ำจิ้มสามรสคือแบบว่าแซ่บมาก
เผ็ด
แล้วพอกินรวมกันกินพร้อมๆกันแล้วคืออร่อยกลมกล่อม ไปไปต่อ อร่อย <laughs> คนนี้เผ็ดคนนี้เผ็ด <laughs> เผ็ดเหรอ ว้าวอันนี้โกโก้นะทุกคน ดูสีเข้มข้นมาก ว้าว โกโก้ก็มีเป็นอันนี้ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
อ่า
ว้าว นี่นะมีช็อกโกแลตด้านบนแบบนี้ อะไรนะ
หนูชอบ
<laughs> ถูกใจดีไซน์ใช่ไหมน่ากินใช่ไหม โอ้โหน่ากินมากอะดีไซน์ ดูดิ อ๋ออันนี้ไซส์เล็กอ๋อห้าเก้าคุ้มมาก เพิ่มช็อกขูดห้าเก้า เท่าชาเมื่อกี้เนาะเช่าเออชาชีสเมื่อกี้ห้าเก้าเท่ากัน ว้าว น่ากินเวอร์ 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 กินเลย
นี่เขาฟรี
กินเลยกินเลยเป็นไง เข้มข้นไหม
อร่อย
อร่อยอะสิเดี๋ยวนี้ช็อกโกแลตฟูด อื้อหือน่ากินนะ
ชอบนี้มากกว่าเนี่ย
เหรอ หนูชอบนี้มากกว่านะเหรอ ให้พ่อชิมก่อน พ่อชอบไหนมากกว่ากัน
ถ้าชอบกินช็อกโกแลต
อ๋อ อร่อยทั้งคู่ เมื่อกี้ชาก็อร่อยใช่ไหม เดี๋ยวแม่นะแม่ไม่ได้ชิมกับเขาเลย
ชิมนี้ด้วย
เดี๋ยวแม่ชิมคนสุดท้าย
เข้มข้น
อันไหนอร่อยกว่ากันชาเย็นกับกับกับโกโก้
ได้ทั้งคู่อะ
อร่อยทั้งคู่แล้วแต่คนชอบเนาะ ว้าว แล้วแต่คนชอบนะ อร่อยทั้งคู่ทั้งชาเย็นทั้งโกโก้เลยนะนี่ ใครเจอร้านนี้ที่ไหนเนาะผ่านนะ งานไหนก็ลองชิมกันได้นะคะ ทุกคน คุ้มค่าสมราคาอร่อยปะไปต่อ
โอ้น้องกุ้งไหม
อืม อร่อย อืม
อร่อย
ขอชิมนะหน่อย เอาหกนะคะ ขอขอชิมชีสก่อน
อันนี้อร่อย
อืม
อันไง
วิปครีมต่อไปกินคู่กันทั้งหมด
อะไร
อร่อย เออ แต่ชอบโกโก้อะ ไป อร่อยทอดมันกุ้ง เนื้อกุ้งรวนรวนกุ้งเด้งเด้ง สี่ชิ้นห้าสิบแปดชิ้นร้อย เอาสี่ชิ้นค่ะ ว้าว นี่ แม่ชิมก่อน นี่ อืม อร่อย กำลังร้อนๆเลยทอดร้อนๆอร่อย
โอ้ย
อืม อร่อยนะ อร่อย ไป ไปต่อ ว้าว ดีไซน์บอกว่าอยากกินปลาหมึกอีกแล้ว เอาแบบไหนหมึกล้วนเลยใช่ไหม งานไหนงานนั้นนะ ซื้อทุกงาน <laughs> นี่ แม่ค้าคนสวย <laughs> แม่ค้ากับน้ำจิ้มอันไหนแซ่บกว่ากันน่าจะแม่ค้านะ <laughs> นี่ดีไซน์ชอบกินหมึกแบบนี้นะทุกคนอร่อยมาก ส่วนพ่อป๋องชอบอันนี้อ่ะใครชอบแบบไหนคอมเมนต์มากันได้นะ นี่ได้แล้ว ขนมครกเจ๊แขกแหกปากนี่ อืม ใจแน่นๆ ดีไซน์ไส้อะไรคะ
ข้าวโพด
ดีไซน์เอาข้าวโพดข้าวโพดล้วนเลยเหรอ ว้าว นี่กล่องละหกสิบบาท ไส้รวมแบบนี้ก็น่ากินเนาะ นี่ อู้ ไส้เยอะมาก ระวังร้อนนะเป่าก่อน
ร้อนมาก
เหรอ ร้อนไหม
ร้อน อ่า มันร้อนอ่ะ
พ่อกินแล้ว น่าอร่อย <laughs> ร้อนเหรอ โอเคไปเยี่ยมมาเลย นี่งานนี้นะงานหางดงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะ ใครมาเที่ยวก็แวะมาได้เลยนะ ร้านขนมครกสิบแห่งแห่งปังนะคะทุกคนไปต่อ
ไอ
ติมหลอดงานไหนงานนั้น ว้าว สี่อันยี่สิบ เอาน้ำอะไรบ้างคะ
สองโคกสอง
อ๋อ กินทีไรก็เขียวสองโค้กสอง ได้แล้ว เอามากินเลยหนึ่งอัน
เอาไหม
นี่แม่ไม่เอาหนูกินก่อนเลย <laughs>